หลามออฟอีกแล้วเหรอ มาสิน้องเจอตลับออฟว่าเบื่อว่า มานาหมดดีแล้วอะ อะ ไม่ไหว สามตัว มาเหอะ มาดิอืม
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
หลามออฟอีกแล้วเหรอ มาสิน้องเจอตลับออฟว่าเบื่อว่า
必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
โอ้ผมแพ้ว่ะ เออผมไม่ตายละ เองประมาทเองนะไอ้น้อง
このゲームは遊びじゃないんだ。
รองเท้าเกาะ
誰かを見殺しにするくらいなら
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
一緒に死んだ方がずっとマシだ。スターバーストストリーム。
ขนาดเล่นคิริโตะยังมีเอฟเฟกต์ฉลามติดตัวผมเลยอะ
こいつを殺す。たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。スターバーストストリーム。
เอ้าไม่สู้ก็ไม่สู้เอาดิเขาจะฆ่ากูได้ปะล่ะวันเนี้ย ในเมื่อมึงแบบว่าเอ้ย Allain สิบหก stat ไม่สู้ดีกว่าเอากูก็ไม่สู้
このゲームは遊びじゃないんだ。
แล้วมึงจะชนะกูยังไงอะกูก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ ไม่สู้กูก็ไม่สู้เว้ย
た方がずっとマシだ。
เจอหลาบไปตัวแรกมันแพ้รองเท้าเกาะหลักอยู่ครับตอนแรกผมก็ไม่ไม่นั่นขนาดนั้นอะ แต่มันโดนรองเท้าเกาะ เยอะอยู่ฉลามอะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
แต่ทีมนี้มันทรงไม่เป็นอยู่นะ
スターバースト。
มานาหมดดีแล้วอะ บริหารไม่ดีเลยนะ ว้าว
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。スターバーストストリーム。このゲームは遊びじゃないんだ。
ตาย ไม่รับสแตทเว้ยสตาร์เบอร์ทีมอะ หลามน่าจะดักโอเค สะบัดทีนึงปุ๊บฟิกเกอร์โอเค รอดรอดรอดหลามตายเองอะ อ่าหิว หิวก็ต้องกินข้าว ลาก่อนคุณลี
An ally has been defeated.
ว้า ช่วยบนดิทำไมไม่มาช่วยบนล่ะ
たかが数字が増えるだけで無茶な。
ไม่สู้ก็ไม่สู้ไม่สู้ก็ไม่สู้ร้องไห้ใส่ด้วยมาดิ ไม่สู้ผมก็ไม่สู้ คุณหนีผมก็หนี โลมน้องเอ็งไปช่วยแครี่บ้างก็ได้เอ็งมาทำไรออฟมันไหวอยู่แล้วแล้วมาตายอีกปะเนี่ย ดูทรงมาตาย
An ally has been defeated.
返してみせる。
อ่า
この世界。
มึนจัดเลย
An ally has been defeated.
อย่าทำคิริตะคุงได้ไหม
Ally has been defeated.
ว้า immune damage อะดิ ว้า
Onslaught.
心配してくれてありがとう。
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเชิงนั้นดิอ่ะ
Your tower has been destroyed.
แต่ทีมกูเนี่ยไหวไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาออฟเลยครับไฮยาเตะ
誰かを見殺しにするくらい
อาบาสติ ไม่ใช่กูแล้วอาบาสติเนี่ย
一緒に死んだ方がず
มึงไปดูช่องไหนมา โอเคขอบคุณมาก ใช่ ผมเองครับ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ฝากดูแลป้อมด้วย กิล ultimate ยังไม่พร้อม
この世界での強さは
เล่นโลมันต้องหูตาเร็วเด้อ
単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものが。
เลนไหนที่มันไหวป้อมผมได้ป้อมไปแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมาก็ได้ครับมันเกินความจำเป็น แล้วก็ warp มันมีใช้ warp บ้างก็ได้
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
心配すごいやん。
Bloodbath.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
たかが数値が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制ゆえの理不尽さなんだ。
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
スターバーストストリーム。
สบายใครจะตื่นรวยได้อยู่
こいつを殺す。強さは
มาเขาจะโชว์อะไร
単なる幻想に過ぎない。
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่ามัน immune damage ได้
そんなものより
แต่มันไม่ได้
もっと大事なものが。
immune ง่ายๆนะไอ immune ulti บัตอะมันต้องกดจังหวะพอดีนะครับ
Been defeated.
เพราะว่าถ้ากดช้ากว่านั้นแป๊บหนึ่งหรือกดก่อนอะมันก็จะไม่ได้นี่เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้น stack บัตเหมือนเดิมนะ ulti รอบสองบัตมันก็ true damage อยู่ดีนะ
Enemy onslaught.
หลามมีดาบวิ่งนะ
君は何があろうと返してみせる。
Enemy bloodbath.
ชิบหายละ
あの世界。
ใช่หยอง
Enemy double kill.
ไม่ไหว สามตัว ถ้าไม่มีหลามอาจจะเห็นภาพนิดนึงแต่ก็น่าจะไม่ไหวอยู่ดีเลือดหมดเกียวแตกก่อนหลามมา ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ฆ่าไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ฆ่ายากมาก
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
แต่ตูเลนมันก็แหลมอยู่นะ ออกลมเกาะว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ น่าจะแพ้ละ
この世界
เกียวไม่มีด้วย
Has been destroyed.
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ตาคิซึมสวยมาก
もっと大事なものが。
โอ้โห damage ไม่พอไอ้เชี่ยจะตายแม่งไม่ขี้ว่ะถ้าแม่งขี้แม่งตายสองตัว
Has been destroyed.
ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมไม่ขี้ช็อตนี้วะ
強さは単なる幻想に過ぎない。
ออกล้างไหมเดี๋ยวโดนเกี่ยวคอก็ตาย
そんなものより
ออกลมเกาะมาไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ
もっと大事なものがある。
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
ไปเล่นกับเพื่อนไม่ต้องมาเล่นกับผม ผมจะเลิกขี้เกียจอยากพูดคำนี้แล้วนะว่าไปเล่นกับเพื่อนไม่ต้องมาเล่นกับผมอะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหแล้วโดดไปอย่างงี้
何があろうと返してみせる。
โยนไปเปล่าวะ
Shut down. An ally has been defeated.
เอ็งโดดเดินเอ็งเดินดูแมปหน่อยดิน้อง
Defeated.
ขอร้องละตัวฉันอีกคน ดูแมปหน่อย
Skill ultimate ยังไม่
มันมีแข็งอะดิ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
สแต็กป่ายังไม่สามสิบเฮ้ยเอาดีๆมาร์ค
この世界での強さは
จริงเราเปิด dark เร็วได้เนี่ยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอะ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ไม่ทันละ
もっと大事なものがある。
ที่แม่งโผล่บนเนี่ย น่าสนใจเมื่อกี้ ดูดิเชี่ย ตัวแบกมีแค่ตูเลนนะเด็แต่ตูเลนมีแข็งอะดิ
このゲームは遊びじゃないんだ。
スター
โอ้ยรี skill สองทำไมล่ะ อย่าลกไอ้หนู แรงจังอะไอ้เหี้ยกูไม่น่าบังเลยวะ
ถูกโจมตี
<coughs>
Your tower has been destroyed.
มาเหอะ มาดิเหี้ยอืม
心配してくれてありがとう。
ริกาโตอ่ะ อาริกาโตโกไซมัสึ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเรียกมันกลับมาเอง
スターバースト、行くぞ。たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
Your team has destroyed a tower.
ตีเลยตีเลย เดี๋ยวจัดการให้
誰かを見殺しにするくらい。
อยากได้เรียนตีว่ะ
この世界での強さは。
ได้แค่นี้แหละแต่จริงอยากได้เรียนตีอะคือแบบช็อตที่แบบผมควรได้เรียนตีคือช็อตนี้เว้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been
ทันกูเกิดปะวะ
An enemy has been defeated.
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
เฮ้ยสวยชนะเนี่ย แต่เมื่อกี้ถ้าเรียนตีอ่ะคือคือผมคิดแหละแต่ผมไม่ได้พูดเฉยๆไปผมน่าจะต้องพูดแหละ ผมคิดว่าผมต้องได้เรียนติเพราะว่าตัวเรียนมีแข่งไง
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ตัวเรียนมันตัวแบกอ่ะมันไม่ตายกับผมง่ายๆอยู่แล้วดูแม่งสับของเนี่ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
ป้อมนี้น่าถอนได้เดี๋ยวน่าจบป้อมขวา
Has destroyed a tower.
มาร์คมีเกิด
このゲームは遊びじゃないんだ。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตายตายตายตันให้ละ
Double kill.
ไป สวย
You have defeated an enemy.
สวยครับผม เกมโคตรตึงได้ยังไง <laughs> อยู่ดีๆก็ตึง มาร์คมาร์คตึงอะนะมาร์คมาร์ควอ stack ไม่ไม่สามสิบเลย
ビーター。
อาจัด เนี่ยตัวเลนมันแบกผมบอกแล้วตัวเลนมันแบกตัวเดียวเลย ช็อตนั้นผมก็เลยคิดว่าต้องไล่ตัวเลนออกไปไม่งั้นโดนลาด